สวัสดีสวีดัสครับพี่น้องมาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อครับกับบักคำแดงขายที่ดินครับผม มื้อนี้สิพาทุกท่านนะครับ ไปเยี่ยมไปชมที่ดินอีกแปลงหนึ่งนะครับ ที่น่าสนใจมากๆเลยครับสำหรับคนที่มองหาที่ดินเพื่อการลงทุนนะครับเนาะ ตอนนี้ผมกำลังเดินทางไป คลองเก้านะครับอันถนนที่ผมขับรถอยู่นี่คือถนนคลองเก้าธัญญะลำลูกกานะครับ เอาละครับ ผมมาถึงนาที่ดินแล้วเด้อครับนี่ ตรงนี้คือถนนคลองเก้าครับ จากนาที่ดินตรงนี้นะครับถ้าหันหน้าไป ออกทางถนนนะครับซ้ายมือที่ออกไปทาง ถนนรังสิตนครนายกนะครับถ้าขวามือของท่านนะครับ ออกไปทางลำลูกกาล่ะครับ ถนนเชื่อมต่อได้สองทางเลยครับ การเดินทางสะดวกสบาย สุดยอดเลยครับ ถนนก็กว้างใหญ่แปดเมตรพุ่นละครับรถสวนเล่นกันสบายครับ แนวโน้มอนาคตก็ มีโอกาสขยายถนนเพิ่มนะครับ นี่แหละครับนี่ครับ ที่ดินแปลงนี้เลยครับ ผมที่พาทุกท่านมาเบิ่งก็คือ แปลงนี้แหละครับ ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ด ให้เฮ็ดหน้าอยู่ครับ ผมที่วัด หน้าที่ดินในเบิ่งนะครับ จากจุดนี้ครับ จุดที่ทีมงานยืนอยู่นี่แหละครับ เอาให้ทีมงานวัดก่อนนะครับเด้อรอแป๊บหนึ่งครับ วัดเรียบร้อยนะครับ วัดแล้วก็ได้หน้ากว้างของที่ดิน เจ็ดสิบห้าเมตรแล้วครับ ในส่วนนี้นะครับ โอ้หน้ากว้างเลยครับ แปลงใหญ่เหมาะการลงทุนโครงการใหญ่ๆครับ ตรงนี้ครับ นี่คือตัวเลือกสำหรับท่านที่มองหาที่ดินเพื่อที่ สร้างโครงการใหญ่ๆครับ ในเขตคลองเก้า อำเภอธัญญะลำลูกกานะครับ โซนนี้กำลังเป็นโซน ย่านในความเจริญอนาคตนี่ความเจริญนี่ ขึ้นมากมายเลยครับ ในตรงนี้นะครับ เอาละครับ มาเบิงสิ่งแวดล้อม โดยรวมนะครับ สังเกตสิเห็น มีบ้านคน อยู่รอบๆด้านแล้วนะครับ จุดที่ผมซี้เมื่อกี้นี่นะครับ คือเสา หลักเขตนะครับ ด้านขวามือนะครับทหารนาเขาที่ดินนะครับ ที่ดินแปลงใหญ่แบบนี้นะครับ ติดถนนหลักแบบนี้ครับ หายากอยู่ครับ ถือว่าเป็นโอกาสทองเลยล่ะครับสำหรับคนที่มองหาที่ดินแปลงใหญ่ติดถนนหลัก เพื่อที่จะ การลงทุนนะครับ ในโครงการใหญ่ๆธุรกิจของท่านนะครับ ตรงนี้ล่ะครับ แปลงนี้เลยครับ ท่านควรที่พิจารณาแปลงนี้ครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ นี่คือบริบท รอบๆด้านนะครับ ท่านที่สังเกตเห็นหมู่บ้านแล้วครับ เกิดขึ้นมากมายเลยครับ รอบ ด้านเลยครับ นี่ครับ โซนนี้กำลังเป็นโซนที่จะพัฒนาความเจริญ อนาคตข้างหน้านี่ถือว่า ความเจริญนี่สิเกิดขึ้น อีกหลายเลยล่ะครับ เพราะคนเริ่มที่ ออกมาอยู่ข้างนอกกันแล้วนะครับ ในเมืองมันวุ่นวายครับ ทุกคนก็ต้องมองหาสิ่งที่ดี ให้ชีวิตเจ้าของล่ะครับ ตรงนี้ครับ สัมผัสธรรมชาติวิวสวยครับ ตรงนี้ครับ การเดินทางสัญจรก็สะดวกสบายบ่ไกลจากกรุงเทพครับ จุดนี้ครับ เอาครับผมสิพาทุกท่าน ย่างเข้าไปเบิ่งขอบเขตด้านในนะครับ เมื่อกี้นี่ผมอยู่หน้าที่ดินนะครับ ตอนนี้ผมย่างเข้ามา ยืนอยู่ตรงกลางๆของที่ดินแปลงนี้แหละครับ เพื่อที่จะให้ท่านเห็น บริเวณรอบๆด้านนะครับ สามร้อยหกสิบองศาครับของที่ดินแปลงนี้ครับว่า วิวธรรมชาติขนาดไหนนะครับ บ่น่าเชื่อนะครับที่ดิน ที่บ่ห่างไกลจากกรุงเทพใช้ระยะเวลาเดินทางจากกรุงเทพมา บ่ถึงชั่วโมงแล้วครับ โอ้เฮาสิได้มาสัมผัส บรรยากาศแบบธรรมชาติ ลูกทุ่งลูกทุ่งอินดี้แบบนี้นะครับ นี่ครับบ่ต้องไปหาไสไกลครับ อำเภอธัญญะ ลำลูกกานี่ก็มีครับ นี่ครับ ธรรมชาติหนองน้ำนี่ครับ สำหรับคนที่มัก วิวธรรมชาตินะครับโอ้โหสุดยอดเลยครับตรงนี้ครับ เอาละครับไป ยังตามผมไปเลยเด้อครับเด้อ อ่าอันนี้ผมสิพาไปเบิ่ง หลักเขตด้านหลังที่ดินนะครับ ว่าเพิ่นมีการรังวัดขอบเขต เรียบร้อยไว้หรือยังนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ มั่นใจนะครับ ว่าที่ดินแปลงนี้วัดหลักเขต เรียบร้อยนะครับรังวัดเรียบร้อยนะครับ โอ้มีอยู่พี่น้องมีอยู่นี่เสาด้านหลังนะครับเสาขอบเขตด้านหลังครับนี่ครับนี่ ยังยังอยู่คือเก่าครับบ่น่าเชื่อนะครับ ขนาดเป็นตรงไร่ตรงนานะครับ ตาตรงไอ้ แถวนี้นะครับคันแท่หน้าเพิ่นเฮ็ดใหญ่ๆครับเพิ่น รถแล่นได้เลยครับนี่รถปิกอัพ สามารถแล่นเข้ามาได้แล้วครับ นี่คือวิถีชีวิตธรรมชาติของ คนชนบทพื้นที่ตรงนี้นะครับเพิ่นยังเฮ็ด นากันอยู่นะครับนาเพิ่นเฮ็ดปีหนึ่ง สองเทื่อละครับ เพราะว่าพื้นที่เขต พื้นที่ภาคกลางครับดินดำน้ำซุ่มครับ ปลูกข้าวปลูก พืชหยังก็งามเบิดล่ะครับดินดำครับ นี่ครับวิวธรรมชาติ ผู้ใดมักวิวแบบนี้ธรรมชาติแบบนี้นะครับ ออกมาครับออกมาเบิ่ง ที่ดินแปลงนี้ครับ น่าสนใจมากๆเลยครับสำหรับการลงทุนโครงการใหญ่ๆของท่านนะครับเกี่ยวกับธุรกิจของท่านนะครับ บ่ควรพลาดครับบ่ควรพลาดเจ้าของที่เพิ่นเสนอราคามาเด้อครับ ไร่ละ ล้านสามละครับ ก็สิตกตารางวาละ สามพันสองร้อยห้าสิบครับ ราคานี้พร้อมโอนนะครับ พร้อมค่าใช้จ่ายนะกรมที่ดินให้ทั้งหมดนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้คือเสา ขอบเขต ด้านขวามือแล้วครับ ถ้าท่านเดินมาจาก เดินมาจาก ข้างหน้านะครับ หน้าแปลง ที่ดินนะครับ ตรงนี้คือด้านขวาครับ นี่แหละครับลักษณะการทำงานของ ทีมงานทาง บักหำแดงแล้วครับ ที่ประเภทลุยๆกันแบบนี้แหละครับ ตากแดดกันนะครับมื้อนี้ มาช่วงเที่ยงๆนี่แดดแห้งข้างครับ เอาครับมาเบิงบักหำแดงครับนี่ครับเบิงแนเดอร์ครับนี่ยีหนายีตาอยู่ แดดแห้งครับมาช่วงเที่ยงครับ โอ้ฮ้อนฮ้อนฮ้อนครับสิเป็นลมแล้วครับนี่ โอ้ยตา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 ยครับตายฮ้อนคักอีหลีเลยครับนี่เอาละครับฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับต้องล่ำลากันไปก่อนครับฝากไว้เป็นตัวเลือกนะครับสำหรับนักลงทุนนะครับ ที่มองหาที่ดินแปลงใหญ่ๆเพื่อที่จะสร้าง ธุรกิจของท่านนะครับ บ่ควรพลาดแปลงนี้นะครับและทำเลตรงนี้นะครับ ฝากไว้พิจารณาด้วยครับ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องล่ำลากันไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจบักหำแดง ขายที่ดินคนอีสานบ้านเฮาได้เด้อครับเด้อหวัดดีครับ